เรากำลังจะไปซื้อตั๋วรถบัส เพื่อไปอุทยานกันครับ นี่ ในนามผู้เดินทางตอนนี้ ดูจากการแต่งตัวแล้วไม่ต้องสืบ หนาว มาก พูดมากไม่ได้ พูดมากเดี๋ยวออกซิเจนขาด แถวต่อคิวซื้อตั๋วรถบัสยาวมาก พูดมากก็ไม่ได้ครับแถวนี้เริ่มเหนื่อย
พูดมากยังเหนื่อยเลยค่ะ
เหนื่อยจริง ตอนนี้ขึ้นรถบัสมาแล้วครับ แต่สภาพ แย่มาก ที่มันหายใจไม่ค่อยได้เลยแบกของ ไต่ระดับความสูงมา สี่พัน แล้วครับตอนนี้ โอ้เห็น ยอดย่าติงอยู่ไกลๆแล้วครับสุดยอด สุดยอดมากๆสวยมาก ทางขึ้นเขาก็ไม่ต้องสืบ เหวทั้งนั้น สุดยอด สวยมาก บรรยากาศที่ย่าติงตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลองไปหาที่พักก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ที่พักนะครับ โชคดีที่มีพี่คนขับ พามาแนะนำ ที่พักด้วยช่วยเรื่องการสื่อสารได้มากเลย หมาภูเขา โอ้ ดุเนี่ยทำไมเล่นไป เรามาถามราคาดีกว่า เริ่มออกเดินทางแล้วครับ วันนี้เราจะเดินระยะทางเป็นระยะทางสั้น ห้ากิโล ตอนนี้ เที่ยงสี่สิบ มาดูครับ จะใช้เวลาในการเดินเท่าไหร่ เฮ้ย เหนื่อย เดินไม่ทันไร โคตรจะเหนื่อย เหนื่อยมาก นักท่องเที่ยวแวะถ่ายรูปกันครับ โอ้ยสวยมาก โอ้ โอ้ เหนื่อยมาก
你们一个叫啥个？
สวยมาก ได้มาแค่มุมแรกเดินไปไม่เท่าไหร่เอง เสียเวลาไปกับการถ่ายรูปอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเราเดินทางต่อแล้ว ตอนนี้ มัวแต่แวะถ่ายรูปเดินกันมาได้แค่ ยังไม่ถึงสองกิโลเลย ล่อไปจะชั่วโมงแล้ว แต่เราเห็นยอดเขาอยู่ตรงหน้านะครับ ตอนนี้
คนจีนมาพ่นจีนใส่เราใหญ่เลย
หน้าแกเหมือนจีนนะดิ จีนเปี้ย โอ้ ยอดเขาครับสวยมาก ในที่สุดวันนี้ก็ถึงจุดหมายแล้วครับ ทะเลสาบแล้วก็ หลังเป็นภูเขาหิมะ สวยมากจริงสุดยอด สวยมากครับยาติง เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่ตีนเขานะครับ ไปสัมผัส
อ่ะเราเราไปไหนอ่ะ
ตีนภูเขาใกล้ๆ
หรอ เราไม่ได้เดินรอบทะเลสาบใช่ปะ
ลอดทะเลสาบก็ตรงไปเมื่อกี้ไง
แล้วเนี้ยเราเดินไปไหนอ่ะ
ตีนเขา
หรอ
ใช่ เพื่อไปจับหิมะไม่ใช่
มีเหรอ
ไม่มี อ่อนแล้ว
เป็นการเที่ยวที่ไม่มี
สาระ
ข้อมูลสาระเดินตามเขาไป ที่เนี่ยย่าติงอ่ะจะมีสามยอดเขา เป็นตัวแทนแห่งเทพเจ้าทั้งสามพระองค์ ก็คือจำชื่อไม่ได้แล้วค่ะขอกลับไปเปิดวิกิพีเดียก่อนเดี๋ยวจะมาบอก
เหมือนจะมีเหมือนเหมือนจะเหมือนจะจำได้นะ
แบบ <laughs> จะมีแบบเทพเจ้าแห่งความเมตตาอะไรอย่างนี้
อ๋อโอเคยังดียังดี
เออ เป็นไงบ้างคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
เหมือนร่างกายปรับตัวดีขึ้น
ก็แน่ละสิ
เพราะเราอยู่อยู่เฉยๆมั้งไง เริ่มพูดมากกูเริ่มเหนื่อยแล้วนะ
นี่ไม่ได้เดินขึ้นเลยเลยนะ
เดินเฉยๆก็เหนื่อย
สปอร์ตแมนนะเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
พอดีที่นี่ระดับน้ำทะเลครับระดับ สี่พัน กว่าเมตร
อ่ะ
มันก็จะเหนื่อยๆนะ
เราก็จะหนาวมากความหนาวนี่ก็มีผล
หนาวมาก น่าจะประมาณสัก สี่ห้า องศาเห็นนะ
โอ้ถ่ายดิโน้ตถ่ายนู่น
ว้าว
โอ้那个太后
ว้าว
要去就是好
สวยมากครับ
ขอบคุณชมเราเหรอ
ยิ่งเห็น ยอดเขาใกล้เข้าไปทุกทีครับ ว้าว สวยมาก จบทริปแล้วครับวันนี้ สำหรับการเดิน ห้า กิโล
เบาๆก่อน
เบาๆ
ซ้อม
พร้อมกับวิว
ความรู้สึกเป็นไงสบายๆห้ากิโลสบาย
หอบไม่หยุดเลย <laughs> ทำไมกูรู้สึกว่ากูอ่อนแอที่สุด <laughs> แต่วิว วิวหลักล้านมาก
อ๋อไอ้นี่ที่ตอนมาที่มันเป็นไอ้นี่ ใช่
ใช่ ยอดครับ ตอนนี้ห้าโมงจะครึ่งแล้วครับ เราต้องเดินทางกลับกันแล้วก่อนที่จะมืด
我是想说，我这一路上จะไปทะเลสาบไข่มุกมาก่อน วันเดียวเอาให้หมด
ครับจะมีอะไรสุดยอดไปกว่าการกินปิ้งย่าง ในอากาศหนาวศูนย์องศา ศูนย์ว่าไม่รู้เป็นไงบ้างครับ <laughs> นะศูนย์ว่าไม่รู้แต่มือกูชามากตอนนี้
โน้ตสั่งปะ
สั่งไปแล้ว
แล้วในของเธอไง ตรงนั้นก็มีอ่ะ
ให้จานรุด จานรุดรออยู่ตอนนี้ เป็นไงบ้างครับ เนื้อ
หิวไง
จามรี
ไม่อร่อยแต่หิว
คือไม่อร่อยไม้เดียวป้าหรือไม่อร่อยทั้งหมด
ไม้เดียว
สมัยสามชั้นไม่อร่อยเหรอ
ไม่อีอีเนื้อคุกหิมะอ่ะ
เฮียแล้วอ๋อ เอาเหรอ เฮียกูสั่งไป กูนึกว่าหมู และไอ้เฮียเป็นก้อนๆนี่อะไรวะ ไม่ยิ่งแดกยากกว่าอีกเหรอ
เราว่าเนื้อจามารีว่ะสีแดงอ่ะ
เฮ้ย เนื้อจามรีแน่นอนกินไม่ได้ ถ้าเนื้อหมูนี่กินไม่ได้ จามรีกูยิ่งกินไม่
เอ้ยจามารีมันสดไงมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ต้องกินไม่ได้